สวัสดีค่ะ หมอแป๋มค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาชวนเช็ค 4 สาเหตุที่ทำให้เด็กๆทานข้าวได้น้อย จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ สาเหตุแรกเลยนะคะ ก็คือดื่มนมเยอะเกินไปนะคะ เนื่องจากนมกับเด็กเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาชินกับการดื่มนมมาตั้งแต่แรกเกิดใช่ไหมคะ การที่จะมาเปลี่ยนให้รับประทานอาหารเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะเป็นห่วงว่าช่วงแรกเนี่ยเขาจะทานได้ไม่ค่อยดี กินช้ากินได้น้อย ก็กลัวว่าลูกเนี่ยอาจจะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอจะไม่อิ่มหรือเปล่า ก็เลยอาจจะเสริมนมเข้าไปในมื้อนั้นเลย ทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความคุ้นชินค่ะว่าเราไม่ต้องทานอาหารหลักก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะอิ่มจากนมอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ติดขวดเนาะ ดูดขวดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีเวลาที่จะหิวข้าวเลยเนาะ หรือบางคนเนี่ยก็ยังติดเต้าคุณแม่ค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็เปิด หิวเมื่อไหร่ก็เปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีช่วงหิวข้าวอย่างแน่นอน และปริมาณเท่าไหร่ที่จะถือว่าเยอะเกินไปสำหรับเด็กที่อายุเกิน 1 ปีก็คือ 3-4 กล่องต่อวันเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะ ถ้าเกินจากนี้เนี่ยคือถือว่าเยอะไป ดื่มนมเยอะมากเกินไปกว่านี้เนี่ยก็จะไปเบียดบังการรับประทานอาหาร ส่งผลให้ได้รับสารอาหารเนี่ยไม่เพียงพอ อาจจะส่งผลกับทั้ง IQ ทั้งภูมิคุ้มกันของเด็กๆได้ค่ะ ทีนี้เราจะแก้ปัญหาการดื่มนมเยอะเกินไปได้ยังไง ก็คือลดนมลงค่ะ วิธีการลดเลยก็คือจะต้องจัดตารางอาหารกับตารางนมให้เป็นเวลานะคะ โดยที่มื้อนมและมื้ออาหารเนี่ยจะต้องห่างกันอย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเขากินอาหารไม่หมดและจะมาขอกินนมก่อนเวลา คุณพ่อคุณแม่ต้องใจแข็งนะคะ จะต้องไม่ให้ ทำให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเขาจะต้องกินข้าวถึงจะอิ่ม ถ้าไม่กินข้าวเขาจะหิว ถ้าจะมาขอกินนมก็จะไม่ได้ ทำให้เด็กๆเนี่ยจะเริ่มเรียนรู้และปรับตัวแล้วก็ทานอาหารได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สาเหตุที่2นะคะ เกิดจากความรู้สึกไม่ดีต่อการรับประทานอาหาร เพราะว่าถูกบังคับมากเกินไปค่ะ เด็กๆวัย1ขวบนะคะ เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ จะสังเกตได้ว่า1ขวบเนี่ยคำพูดติดปากของวัยนี้เลยก็คือไม่ เพราะว่าเขาอยากทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมาป้อนเนี่ยเขาจะไม่อยากกินค่ะ เขาอยากทำด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นวิธีแก้เนี่ยก็คือจะต้องใช้เทคนิค two spoon เทคนิคค่ะ two spoon คืออะไรก็คือคุณแม่1ช้อน คุณลูก1ช้อนเนาะ ให้คุณลูกเนี่ยตักกินเอง จะหกบ้าง จะเลอะบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาได้ฝึกตักทานเอง เขาจะทำให้เขาอยากทานมากยิ่งขึ้น ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นห่วงว่า เอ๊ะ เราถ้าตักกินเองเนี่ยมันจะหกซะเยอะกว่าได้กินหรือเปล่าค่ะ ทางแก้ก็คืออีก1ช้อนที่เราถืออยู่ค่ะ เวลาเขาเพลินๆเล่นไปกินไปด้วยเนี่ยค่ะ เราก็ตักให้เขาทานไปด้วย มันก็จะเกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นในการรับประทานอาหารมื้อนั้นๆ ก็จะทำให้รับประทานได้ดียิ่งขึ้น 3 ก็คือจริงๆแล้วเด็กๆอาจจะมีภาวะทางกายที่ผิดปกติที่ทำให้ไม่อยากรับประทานอาหาร เช่น ภาวะการแพ้อาหารหรือแพ้นมวัวค่ะทำให้เด็กๆเมื่อกินอาหารชนิดนั้นไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้มีอาการอืดท้องปวดท้องหรือว่ามีการขับถ่ายที่ผิดปกติทำให้เขาเนี่ยไม่อยากจะรับประทานอาหารนะคะถ้าเกิดภาวะนี้เนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องเข้าไปพบแพทย์หรือกุมารแพทย์นะคะเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาถ้าเกิดมีภาวะแพ้อาหารหรือแพ้นมวัวเนี่ยถ้าเป็นแพ้นมวัวเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวนะคะที่มีการตัดสายโปรตีนทำให้เขาทานแล้วสบายท้องขึ้นหรือเปลี่ยนเป็นนมถั่วเหลืองในเด็กที่อายุมากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะก็จะช่วยแก้ไขปัญหาความเบื่ออาหารจากการแพ้อาหารได้ค่ะข้อที่ 4 นะคะเด็กที่ไม่ทานอาหารอาจจะเกิดจากภาวะท้องผูกก็เป็นได้ค่ะเด็กๆที่ท้องผูกเนี่ยก็จะมีอุจจาระที่คั่งค้างอยู่ในลำไส้เป็นปริมาณมากนะคะทำให้รู้สึกอิ่มไม่อยากอาหารแล้วเวลาทานอาหารเนี่ยค่ะลำไส้มันก็จะบิดตัวเนาะและไปบิดไล่อุจจาระที่คั่งค้างอยู่ทำให้เกิดอาการปวดท้องเวลารับประทานอาหารก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่อยากรับประทานอาหารได้ค่ะทีนี้วิธีแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการปรับพฤติกรรมก็คือทาน อาหารให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะไฟเบอร์ในปริมาณที่เพียงพอนะคะแต่เด็กๆนะคะในการปรับพฤติกรรมให้มาทานอาหารให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะไฟเบอร์ในปริมาณที่เพียงพอในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ย จะทำได้ไม่ง่ายนักคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยก็เลยสอบถามมาว่าเราจะใช้ตัวช่วยอื่นๆได้ไหมเช่น ไฟเบอร์สำหรับเด็กหรือใยอาหารสำหรับเด็กก็สามารถใช้ได้นะคะโดยใยอาหารนั้นเนี่ย น่าจะต้องเลือกเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้เนาะจะไม่ก่อให้เกิดการอุดตันในลำไส้ที่จะทำให้เกิดปัญหาลำไส้อุดตันตามมาแล้วก็จะต้องเลือกไฟเบอร์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้เนาะเพราะถ้าก่อให้เกิดอาการแพ้ก็อย่างที่หมอบอกค่ะว่าถ้ามีภาวะแพ้อาหารก็อาจจะทำให้เกิดการท้องอืดเบื่ออาหารขึ้นมาได้อีกเลือกผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือมีอย.แล้วก็มีมาตรฐานในการผลิตนะคะ